ทุกคนวันนี้นะครับเรามาเล่นแมพสปีดดาวนะคะเวลาเคืองละวาดช้างอยู่นะครับรดาสวัสดีเพื่อนๆก่อนเลวสวัสดีค่ะเอิมหนูพูดก่อนหนูพูดไม่ได้ก่อนนะคะพอดีว่าหนูตั้งใจอยู่ค่ะคเดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จกันเลยนะครับนี่วิดาก็วาดใกล้เสร็จแล้วนะครับอ เวลาใกล้หมดแล้วนะครับเหลือสิบวิอุ้ยน่ารักอยู่นะอุ้ยน่ารักโอเคเสร็จแล้วค่ะหูปากก็เหมือนนะวาดความเร็ว เลยค่ะทุกคนอุ้ยอันนี้ก็สวยนะช้าง<ช>เล็กช้างเล็ก็ด้ว่าลืมวาดงาแต่ในนี้ก็ไม่มีงาไม่เป็นไรค่ะอุ้ยอยนี้ก็ง,งาก็คือเขาไงาแต่นี้ก็ยังไม่วาดงาเลยนะคะช่วยเขาค่ะ <laughs> และที่ 8, แปดเต้นนอนนี่ของใครคะสวยค่ะสวยนะคะดูสิ เขาป่อยช้างทุกคนเห็นไหมใช่ไหมเห็นใช่ไหมคะมีคำว่าช้างอยู่ค่ะคนไทชเล่นเพียบแบบนี้อุ้ยนี่ก็สวยนะคะทุกคนจริงๆว่าแต่หัวก็ได้นะเอไม่ต้องวาดตัวก็ได้เพราะว่าแต่หัวมันน่าจะสวยกว่านี้คนนี้ต้องได้ในคนที่วาดสวยแล้วโอ้โหเออช้างอะไรนะคะเนี่ยช like ้างกําลังหัวขาดอยู่ คนหรือเปล่าคะเนี่ยอันนั้นมันช้างสี่เหลี่ยมอุ้ยอะไรเนี่ยเขียนว่าอะไรเนี่เขียนว่าอะไรคะใครที่เห็นใครที่รู้ก็บอกมาด้วยนะคะคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะผู้ชนะก็คือโอ้ไม่มีเราอีกแล้วเออทำไมคนนี้ได้ที่หนึ่งกันเออทำไมคนนั้นได้ที่หนึ่งอะ งงมากค่ะทุกคนโหหนูอยู่ที่สี่ค่ะก็ได้เขียนที่สามค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ยังช่วงดีค่ะวาดความเหนืต่อไปนะคะเดี๋ยวอาจจะมีของที่วาดง่ายๆนะคะตอนแรกขอโทษนะคะ,คะขออภัยที่หนูไม่ได้ถ่ายตอนแรกนะคะตอนแรกอะหนูได้ที่หนึ่งค่ะคเห็นไหมคะทุกคนมันหายค่ะอีอีออเล่นแล้วใช่ไหม ดี๋ยวฉัยนสาธิตให้ดูนะคะอุ้ยจะสาธิตแล้ววิ้วเมาส์เมาส์เมาส์ได้ค่ะเมาส์เมาส์เมาส์ที่วิวไดเล่นอยู่ใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็มีสีแดบงบมันต้องเสียอะไรก็ได้แต่ทำไมเล็กจัง เมาสสีเทาเทาเทา อะไรก็ได้เหมือนกันเลยฉันว่าสีดำดีกว่าให้จะปวดแล้วสีดำไม่สวยอ้เอไไม่รู้ว่าใช่คือเม้าอะไรนะมันสีเทาเหรอก็เหมือน เย่แล้วไม่แย่หรอกเวลาเหลือเฟือวาดอะไรเพิ่มอีกก็ได้ไม่ได้อยู่นะสวยไหมคะทุกคนวาดอะไรอะไรด้วยเดี๋ยวฉันต้องวาดสายก่อนนี่ค่ะสายเออสายสายใหญ่จังไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นหรอ ใช่ค่ะใช่ค่ะลืมเลค่ะขอโทษด้วยค่ะอ๋ออ๋ออ๋อสายนี่ก็พอแล้ว <c oughs> อมันหมดลบแล้ว <laughs> อขอโทษนะคะทุกคน, <c oughs> เ,นเติมหัวใจไปไหมคะเติมไลเมาด้วยเออ ดชมพูเฮ้ยเหลือเวลาไม่เหลือเฟือแล้วครับตอนนี้เสร็จแล้วค่ะทุกคนสวยไหมคะลายสีขาวด้วยสิลายสีขาวจริงด้วยสิบเก้าเจ็ดหกห้าสี่สามยสายได้ได้สวยไหมคะสวยอยู่ล้วเนี่ย ว่าไม่ถนัดเลยนะคะแม่ไม่ถนัดเลยโอ้โหไม่ถนัดจริงแล้วค่ะอ,อันนี้ของใครก็ไม่รู้นี่นะ่ยนี่ของใครคะเนี่ย,อยขอโทษนะคะแต่อันนี้มันไม่ใช่เสียงของเขานะคะ ขออนว่ามันคือเสียงของเอิ่มหนูเปิดเพลงค่ะขอทุกขออภัยด้วยนะคะ้อุ้ยคอมจอเล็กจังเลยอ่ะทุกคนอุ้ยสวยนั้นอีกแล้วแน่นอนด้วยแล้วควรวัดเงาด้วยแล้วมันก็จะออกมาเล็กๆคือวาดเงา อะไรอ่ะมันมันนั่นมันหนูหรือเปล่าเมาส์เมาส์แต่เขาไม่ได้วาดของพวกนี้แหละไม่เป็นไงมันมั่งเน่าฮะมันั่งเน่าเออนี่มันมีอันนั้นอุ้ยมาเอาเขาเขียนด้วยค่ะมันภาษาอังกฤษปุจนาคือไม่มีเวลานะครับเลาเวลาก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายไลด์ดีหน่อยจ้ะ โอเคนะคะขอตัวลาไน,นนะคะเดี๋ยวจะมีอีพีสองมาอีกนะคะแค่นี้คะ่ะบ๊ายบาย